สวัสดีครับ พบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงแนะนำหุ้นนะครับ โดยหุ้นที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือหุ้น KTB นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ ประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบ โดยมีสาขาอยู่ทั่วภูมิภาคในประเทศไทย และในบางภูมิภาคหลักของโลก ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ 13 บาท 70 สตางค์นะครับ งบการเงินปี 64 นะครับ มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 3,400,000 ล้านล้านบาทนะครับ มีหนี้สินรวมอยู่ที่ 3,100,000 ล้านล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 350,000 ล้านบาท รายได้รวมอยู่ที่ 100,000 ล้านบาท และกำไรสุทธิอยู่ที่ 16,000 ล้านบาทนะครับ มี PE อยู่ที่ 9.53 เท่า PBV อยู่ที่ 0.54 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับ อยู่ที่ 2.01% นะครับ การจ่ายเงินปันผล จ่ายอยู่ที่ 0.275 นะครับ ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้นะครับ จะจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้งนะครับ มาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับ เซ็ตก็ล่าสุดก็เป็นขาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร่วงลงมาที่ 1,640 แล้วนะครับสำหรับ SET Index มาดูกราฟของ KTB กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ภาพรวมก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็มีย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ย่อลงมาแตะที่ EMA 15 แล้วนะครับ โดยราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 13 บาท 70 สตางค์นะครับ โดยมีแนวรับแรกอยู่ที่ 13 บาทนะครับ และมีแนวต้านอยู่ที่ 14 บาท 50 สตางค์นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ลงมาแตะ EMA 15 แล้วนะครับ แต่ถ้าจะถือยาวก็ควรไปศึกษางบการเงินผลประกอบการให้ดีก่อนนะครับ ถ้าใครจะถือยาว หรือถ้าใครจะเก็งกำไรก็รอย่อก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อตอนย่อนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับเต็ม 10 ผมให้ 7 เลยนะครับ เพราะว่า ในงบการเงินนะครับหนี้สินเยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้ แต่ทางเทคนิคนี่กราฟก็สวยอยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ